เพราะว่ามีมีหลายท่านครับงวดทีพานมางวดทีพานมามีหลายท่านเพิ่นบอกว่าพอเที่ยงไปจิตตามเด็กวิ่งให็นในเดอ้อเพินพ่นว่าว่าเด็กวิ่งงวดกอนนี่มีคนบอกพอเที่ยงมาว่าให้วิ่งหาล่างมาลัอรพเส้นปร,นปรากฏว่าเขายี่ดีครับมาตรงตรงโดยหย้อยต่อเป็นศูนย์หานะซึ่งล่างกับเป็นข้อมเพิ่นยี๋ดีครับวิ่งหาล่าง สมครบผมว่ามาลาม้านเปอร์เซ็นหงวดเพก็บว่ามาอีกแน่นอนครับมาอีกล้านเปอร์เซน็นแน่นอนเพราะไหนมาแล้วเพราะว่ามันมันเป็นเลขวิ่งมนันก็เป็นคล้ายๆเลขสูตรหอยคำนวณครับผมมันเป็นการคำนวณพ่อหอยออกมาปุ๊บเพิ่นก็สามารถเอามาบอกว่าพุณหารแล้วก็คำนวณมาให้ได้เนะาะมาให้ได้ครับผมโอ้ยไายคีมไปน้ำครับผมไายคีมน้ำอะไรสวนน้ำเนาะ เพราะว่าบางท่านเพิ่นมาเบิ่งที่หลังเพิ่นโมยเกเบิ่งแบบยาวๆนะครับเพราะว่ามันมันบ่คือไลฟ์สดตอนช่วงที่มีคนอยู่นั่งเราได้พูดได้คุยกันนั้นแล้วก็จะถ่ายคลิปไปนั่งเพื่อไปเฮ็ดเป็นคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมที่เบิ่งที่หลังเพิ่นไในในเบื้องในชมกันที่บ่เป็นช่วงยาวๆเป็นครช่วงชั่วโมงเป็นเกือบชั่วโมงยังสี่เนาะครับเนาะโอ้ยหมากับเฮาดีทีท่านผู้ชมบ้านบ่เที่ยงจะเป็นหลายงวดนีใเพิ่นก็ให้มากล่ะครับ โดยได้มาเป็นช่วงนี่ละครับประมาณช่วงใบใบนี่ล่ละคนนกอรครับเอฟซีเพิ่นอยู่ทั้งประเทศเยอรมันเมืองนอกนุ่ละครับผมอยู่ทั้งเมืองนอกงดกวดวันเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ได้แห้เพิ่นบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นไปจับคู่ครับกับหาแปดกับหาหนึ่ง โดยหาศูนย์จับคู่ได้แต่ว่าผนเอาแต่บนบนบดน,นี้โอ้ยเลยนบ่ไดอาจารย์เนเสียหายหลายมาเที่ยงมาสั่นโอ้ยเนาะนี่สิหล่ะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแนวคันคัมเมล่าเอาไปเสี่ยงโชก,กับกับไปตัดใส่ตัดหัวมันก็นเลยไปอะอยางเนาะ สามสิบแปดท่านเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับเนาะยังบ่มีคอมเมนต์เลยจักเสียงดังหรือบ่หรือมีเสียงมีหยังหรือบอ่บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาบอกเลยบ่ทักทายกันเลยครับผมเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะวอบางเนื้อหั่นงวดทิพานมากเพราะเสียงไปตจิตตามตัวเลขมากเข่าหลายหลายหลายทีด้ครับท่านผู้ชมเมื่อวานจะเป็นไหลน้ำตาเทียนอยู่สนักสง์ถรมหน้าค่ามีครูบาอาจารย์เพิ่นไปไหลเอาสองคนไหม่ครับแต่ว่าเพิ่นกระถิมตัวเลขไว้ ในขันมมนบอกว่าให้พอเที่ยงไทยคลิปลงให้เอฟซี่นได้เห็นในเด้อว่าสันโดยบอกพันท่านมักถาย,ยกเนาะพอดีพอเที่ยงเดือนท่ากันไปกับเอ็มินไอไปเห็นครับได้ได้ทาายลงไฟสว่างมากไปครับโอ้ไฟสว่างมากเอ็ดมินไอไปเปิดไฟดวงเล็กหน่อยมันไฟมันสว่างเกินไป มุมกล่องมันก็ได้ตรงซังนี่แหละคือว่านะครับมุมกล่งกล่องก็ไม่ค่อยดีเนาะโดยที่เพิ่นเฮ็ดมาได้เป็นสามตัวอิทธิพลมากครับโดยพอเที่ยงกับพอกับแอดมินไอไปเจอกับไถ่ายคลิปลงไปให้เบิ้งอยู่ในขันน้ำมนต์แอดมินไอยังไปเลี้ยงให้เบิ้งอยู่ครับเพิ่นว่าเป็นสองศูนย์เจ็ดเมมเบอร์เนาะ นตีไฮอ่ะเป็นสองศูนย์่งก็อว่าลีกนึงอ่ะจะเป็นเล็กเจ็ดอ๋อก็เป็นสองศูนย์น่นย์เจ็ดแมนสองูย์หนึ่งสองศนย์เจ็ดจะว่าเล็กพ่นเข่ามั่วนี่เพื่อนก็เลยมาอีกทีพอเที่ยงเดือนทางไปหาปูสามแปดแดอ๋อแจ้งข่าวน,น่อยหนึ่งนะครับอันลูกศิษย์ลูกหาปูสามแปดแปดเพื่นก็โทรมาหาพอเที่ยงหลายสายแล้เนาะว่าโอ้ปูสมบาสมบัยหนาบอกพ่เที่ยงคือจังพี่สาวดามพนรุ่งลีปสัน โดยีฉพอเที่ยงเดินทางไปเมือ่อวานนี้กับพระหลานพระอาจารย์องหน่อยนั่นะครับว่าจะตั้งใจไปรับปูสามเป็ดกับมาเดินทางออกจากสำนักสงฆ์ถามหน้าคาประมาณเกือบหกโมงแรงครับผมเกือบหกโมงเย็นไปถึงอำเภอแวงน้อยตำบลแวงน้อยอำเภอแวงน้อยใกล้จะถึงแล้วล่ะครับอยู่อำเภอหนองสองห้องเพิ่นกระทษมาหากันวันนี้ก็ว่าโอ้ยบ่บ บอดสบายหนักก็เลืได้นผากันเข่าลยาบานพอดีพอเที่ยงเดือนทางไปมือคืนนี่ก็ไปสบายไปเยี่ยมบมเมนว่บาไปบมเมนไปเอามาได้ครับสบายไปเยี่ยมด้วยบริษัทเอามาสมบายไปเยี่ยมปูพ่นไปลหลงหัวใจขอคุณหมอที่แหนว่าจะถอดสายน้ำเกลือหล่ะ,จะเจ้ามานั่แต่คุณหมอวบาไปลหลงหัวใจเอามาบ่ได้แต่ว่ากะแจ้งข่าวอีกอน้อยนึงครับว่าอาการดีขึ้นแล้วครับอาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าไปหอดมือหมอแล้วอาการพันก็ดีขึ้นแต่มื่อคืนนี่ละ่ะ หมอกับเพียงแต่ว่าบอกว่าถารอเบงให้หมอใหญ่ตวกกรวจสกอนเนาะลูกยีลูกหาหลายหลายไฟหลายหลาย,ลาย,ลายสถานทีก่กะสาบายใจได้ครับผมสบายใจได้ไปเอาเลขมาแต่ใส่นเนาะงพ่อใหญ่เพี่ยงโอเลขนี่บอกครับอันเพิ่นบอกมากครับผมเอฟซี FC อยู่เมืองนอกงวดก่อนเพิ่นวาบาวิงโอ้โอ้โอโอเลขอันนั้นบอกเลกขัน่นมตนนั่นบอกจ้าคือการพ่มหมดเลยเนียนนอกเพิ่์นบรดเเนียนน คันเลขขนันน้ำมนต์เดี๋ยพอเที่ยงจะบอกให้ฟังครับมันจะมีคูบาอาจารย์เพิ่นไปนั่งเอาโยสนักสงฆ์สัมนกข้าตอนตีมกรก่อนที่พอจะบอกเลขขันน้ำมอดเนี่ยบอกอ่าว่ามอดอะไรเงี้ยสงสัยเลกจะไหลโมนี้มั้งอ๋อตัวนี้เป็นเป็นเลขวิ่งครับผมเลขวิ่งเพราะว่ามีหลายคนหลายท่านเพิ่นว่าไปติดตามเลขวิ่งให้อีกเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าเมื่ก่อนพอเที่ยงก็บ,บอกไปว่าเอฟซีโยเมืองนอกเพิ่นให้มาเป็น วิ่งหาล่างตัวเดียวครับวิ่งหาล่างตัวเดียวแต่ว่ามือนีพันไถ่ไมาอีกโดยที่พัดได้มาจะใช้พัดเที่ยงกับบงวดจักขึ้นกันแต่ว่าเมื่อกี้ก็มีเอฟซีมันโท่ามาท่านหนึ่งบอกว่าพันได้ว่าได้วิ่งล่างขึ้นกันวิ่งล่างเหมือนกันคุยกันแล้วเราพัดเที่ยงกระไรส่วนห้ฟังนี่เนาะเอาครับผมการาวสวดิเวททางการครับผมหนึ่งร้อยเก้าท่านเนาะจะได้เบิงน้ำกันย่างอยู่ครับย่างอยู่อินคแรงบอกย่างอยู่ เมื่อยครับวันนี้เพราะว่ามือขึ้นนี่ยังที่บอกให้ฟังเหรครับเดินทางมาจีไปเอาปูสามเป็ดแปดกามาสำนักสงฆ์สามนัาค้าจะไปพอดีเิ่นเขาโรงพยาบาลก็ได้บริดเอามาไปหอดฝนสี่ถุมพ่อบอดด้เพิ่นมาวันนี้ว่าคุณหมอว่าอีกจคสองสามมือกับพอเที่ยงก็เลยตีรถกลับมากับพระอาจารย์องค์หน่อยพระหลานนั่นแหละครับมาหอดสำนักสงฆ์กับเกือบตีสีครับผมแล่นไปแล่นมากเกือบตีสีกับได้นอนมิดเดียวอยู่สำนักสงฆ์กับบรดมายเลยครับ กฤติเวทไทยขันน้ำม์นั่นแหละครับเพราะว่าพระอาจารย์เพว่ามีอาจารย์องค์อาจารย์คนเก่าบนบ้านเป็นพาดออกครับเป็นคนธรรมดาอาจารย์คนเก่ามาไหลเอาเอาหนังตาเทียนให้อีกแล้วว่าสั้นเพราะงวดก่อนพว่าพันถือพันถือลายในสีนะาครับพันกระไรพันกระไวในเบื้องกระเลได้นอนเฝ้าเอาจนแจ้งถึงว่าเป็นทายชีพหลักะเดินทางกลับมาอุบลกลับมาพักผ่อนนอนสลบสไลด์โดยถี่น้า เอาพระอาจารย์ที่พ่นเดินทางเมื่อชายภพม่มกับขอนแก่นมานําครับจงถึงวดช่วงประมาณมสี่โมงเศรนี่ครับบ่บหลายยายห่างเนาะมากครับพ่นบอกมากแล้วครับเรียกวิ่งเรียกวิ่งงวดนี้ให้วิ่งสี่ล่างวิ่งสี่ล่างพ่นบอกตัวเดียวครับจะบอกตัวเดียวเลยยังงวดที่ผ่านมาเลยว่าวิ่งหางวดนีเพ่นบอกว่าวิ่งสี่ล่างอย่างเดียวครับวิ่งสี่ล่าง ซังก็ว่าเพิ่นบอกเขาบอกเหาหนิข่าสองวันแล้ววันแรกนี่เข้าไม่ได้แล่สด้เออชิเพิ่นบอกเน่ยบอกแมนแมนอยู่แต่ว่าเขาเรียกวิ่งนีเขาครับเรียกวิ่งนีเขาสวัสดีจ้าพ่อเถืองงวดนี้บบถ,ถูกจ้าเอาแต่หนึ่งหากับหาแปดศูนหาบได้ซื้อจ้าตามตัวงวดหน่าวิ่งสี่ล่างแมนครับวิ่งสี่ล่างแต่ว่าเพิ่นจับคู่มาหายอยู่เด้อครับจับคู่มาหายโย จับคู่มาให้แล้วก็มีสามตัวด้วยสามตัวนี่จะเป็นคนหนึ่งเป็นเอฟซีคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยเพิ่นทั่วมาคุยกับวี่งเมื่อกี้แต่ว่าขันจับคู่สองตัวนี่จะเป็นของคนเมืองนอกนี่ครับวิ่งสี่ล่างแต่ว่าขันจับคู่กับเป็นซีหนึ่งกับซีสองนี่ครับที่เพิ่นจับคู่ให้ตัวคนในเมืองไทยเพิ่นว่าวิ่งซี่ขึกันครับแต่ว่าเพิ่นเดนให้เพิ่นจะเดนให้เป็นซีศูนย์กับหกสี่ แมนบอกซีหกลูกสีหกสีเมนหกสี่สี่ศูนย์สามตัวหนึ่งสีห่าสำนักไดเขาตามอีกเด้อค่ะโอ้เขาหลายครับบอกตามตรงเนาะเมนครับเอาเบงให้เบงเงินไล่สดเดี๋ยวให้เบิงไทยคลิปกันครับให้คลิปเบิงกันเนาะลุงต่อมจะค้องทีนากับเขาแมนครับลุงต้อมกับฝันว่าปูเจกเอาเงินให้ไปให้สองร้อยหา้อตัเต็มมือแหลกเลยครับ โดยที่ห้อีกเค่สองหายร้อยหนึ่งแล้วก็ทอนหาสิบบาทลุงต้อมก็บอกว่ามากหมายสองหาศูนย์กับศูนย์หาหาศูนย์บด้ย่ายหน่อยย่ายหน่อยเมียลุงต้อมนั่นบอกว่ามากมากเป็นถูกเชียงไทยสิคุณป้าอยู่บันผเป็นปจุดไหวต่อมวดเลยคือห้อยออกไปวันทีหนึ่งวันทีสองยังมือว่านี่แหละครับคุณป่ากับผ้าเขาะจะเป็นจุดแต่ว่างมวดก่อนนี่เพ่นไดเป็นศูนย์เจ็ดสี่เนมาตัดเด่นเพ่นก็ได้สมผลว่าขายสอยสื่อโย มันก็ได้อยู่ครับย่อยน้อยก็ได้ตั้นลุงต่มก็ได้งวดที่ผ่านมากอกลุงต่มลงอยู่บ่อน้่มชักจิตแถมพระเจ้าไปเบิ้ลอยู่หลักกิโลกับต้่นสาบายฝันก็ไดนึ่งหาศูนย์กระเขาครับหรือว่าปูเด้อครับปูปูหนึ่งเก้านี่มาหมาดๆให้สองงวดเขาสองงวดเพิ่นเพิ่งเฮ็ดให้สองงวดครับปูหนึ่งเก้านี่งวดแรกนี่ยพระเจ้าไม่ได้ไปจิตตามครับแต่ว่าได้ยินชาวบ้านว่าบอกถือบ่ถือต่เสาหัว พอเทียเ่ยงคนเลยไปติดตามก่อเหตุพานมาเพิ่นกเัเฮ็ดให้เป็นศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดก็ปรากฏว่าเขาเจ็ดศูนย์นอเป็นโตกลับเนาะซึ่งวันแรกให้เป็นศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าเขาหนึ่งเก้าถึงว่าพอเที่ยงเอิญเพิ่นเป็นปูหนึ่งเก้าเขาหลายทีครับเขาหลายทียังไหลน้ำตาเทียนก็นกนยัง,งพอเที่ยงครับน้องไงบอกให้ฟังล่ะครับไหลน้ำตาเทียนแต่พอเที่ยงลืมเลยคลิปนั้นจนเลื่อมมีดีครับจนไปได้ยินมือเศร้านี่ว่าปูเขาเป็นพระอาจารย์บอกว่าเพิ่นมาถ่ายคลิปไหลน้ำตาเทียนพอเที่ยงทิงจําได้โอ้ย 2 0งศเจ็ขาตรงๆเนาะมาเป็นทุกตรงเนาะครับแต่ว่าเขาามตัวแต่ว่า้า้าตัดเลนคึ้สิได้ได้ทั้ง3ตัวเพราะว่าพอเที่ยงย้อนไปเบิึงเขาเมียนโยว่ามีหลายคนเิ่นแปรหาเป็น2 0งศูนยหรือว่าเจ็ดศูว่า2องสแล้วกัสองเ็ดศูก็มีครับคุณบอกว่าเอายืนขอาไปไกลก็ดีนะบอดมเห็นบออ๋อเอาเอาครับเนาะพอเที่ยงครับจะบอกพอเจืองวันนี้พอถูกจะเอาแต่หนึ่งหกับห้ ศูนยห5าบได้ซื้อจกตามต่องวดหน้าพ่อเทืองบุญบ่มีลืมทุกที่เลยบ่ได้เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง270ที่คุณยายเพิ่นบอกเนาะ270ที่คุณยายบอกจะบอกให้ฟังเมื่อนั้นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งครับพราะเชื่องอาจน้ำก็ว่าจะมาไล่สซดล่ะครับมาไล่โซดบอกท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขอ,อี่ยังมายังแนวว่าจะนั่งคุยกันถานไทยกันพอดี พระเจ้าอนานนั่นเช็จประมาณสองโมงเคืองคุณป้าโทรมามหาพระเที่ยงบอกว่ายายเราฝันฝันว่าพระพุิเจ้าทีอยู่น้ำเพลินนั่นแหะครับใส่ลูกใส่หลานเพิ่นผู้บอกไหลาย่างม,บมบบาบ,มมบอกเนว่าบวมเมีนสองสเก้าเด้อเนว่าเป็นสองศูน์เจองศูนย์แต่ว่าป้านั่นท้มาบอกพระเทียงว่าเป็นสองเจ็ดศูนยพระเทียงก็านยีนว่าสองเจ็ดศูนย์เลยเขียนแก็บ,บอกไล่สวดบอก แต่ว่ามือนั่นปรากฏว่าทั้งยูทูบใคร่คัดของพอเเชื่องย่อมราอยู่ครับใคายว่าคัดของเพราะว่าพอเชื่องพยายมไปล่มไปตังโฆษณาเป็นย่ำเอาเบืองเบืองไปล่มล่มอยู่เบืองหลังบ้านปรากฏวันบ่ล่มหายครับบ่ล่มหายยี่หีที่ว่าหลายท่านที่ว่าเ่เห็นนะครับทมานผช่วมแต่ว่าท่านไหนที่เขาเบิงช่วงไรสซดเห็นอยู่ครับเห็นเนาะเห็นกันอยู่หลายคนอยู่เพราะว่าเขามา่เบืองประมาณพอเื่องไรสซดแล้วประมาณเห็นอยู่หกเก็ดลอยท่านนี่แหละที่เขามา ครับท่านผู้ชมตัวเลขยังที่ผูเที่ยวมบอกไปล้วครับผมกับมี่เอฟซีสองท่านท่านหนึ่งอยู่เมืองนอกท่านหนึ่งอยู่ในเมืองไทยครับผมผู้ชมเขาบอกว่าเที่ยวเนาะว่าให้วิ่งสี่ลางตัวเดียวเด้อผูเที่ยวแล้วคนที่อยู่เมืองนองคนกับจับคู่ห้เป็นสี่หนึ่งครับสี่สองสี่หนึ่งสี่สองครับคนที่อยู่เมืองนองคนบอกคนที่อยู่เมืองไทยคนจับคู่ห้เป็นหกสี่ครับสี่ศูนย์หกสี่สี่ศูนย์ส่วนสามโจกับเป็นหนึ่งสี่ห่าหนึ่งสี่ห่าครับผม คลิปนี้พระเจ้าก็จะขอปิดคลิปไปที่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนี่ต่คว่มสูขความจะเลื่อนเด้อครับนอนนรับฝันดีให้ห่างไกลจากโรคไข้ไข้เจ็บเนาะก็ให้มีโชมมีลาบกันสูขสุดครับผมนั่นรับให้ได้เงื่นหมื่อน,นอ่นตื่นให้ได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้เงิ่อนได้หลายล้านเด้อครับคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับบอกันไม่คลิปหน้าไปหลัครับสวัสดีครับ